สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว Fortune Mouse ครับ ผมเนี่ยค่อนข้างอคติกับไอ้เกมนี้นะ <laughs> ผมเล่นแล้วมันแตกยากเหลือเกินเกมเนี้ย เท่าที่ผมจำได้มันแตกยากมาก แต่อารมณ์คล้ายๆไอ้ตัว Fortune Ox นั่นแหละฮะ หลายคนก็เคยเล่นกันนะ ในค่าย พี จี เหมือนกัน ไปครับ มาทุนหมื่นห้า ทุนหนาหน่อยนะวันนี้ ต้องจัดเป็ดสูงหน่อยครับ เอาเท่าไหร่ดี อ่า เบ็ดร้อย ขอคำนวณก่อนนะ อ่า ห้าสิบแล้วกัน ไปครับ เทสเทสดูก่อน เผื่ออะไรจะดีขึ้นครับ Fortune Mouse เหมือนเดิมครับ สามลาย ตัวถูกเป็นถั่วนะฮะ ตัวแพงเป็น อ่า ที่เปิดไปเมื่อกี้เป็นอะไรนะ เป็นตัวภาษาจีนใช่ไหม โอเค ไปครับ สิบหมุนแรกแล้ว โอเค ผมเคยเล่นแล้ว แล้วผมไม่เคย ไม่เคยชนะมาได้สักทีไอเกมนี้ เรียกว่ายากจัด วันนี้ผมมาด้วยความแค้นครับ กำทุนมาหนาหน่อยครับ ไป สิบหมุนไม่เป็นไร สามสิบแล้วกัน เทอร์โบครับ ฮึบ ไปครับ โอ้โห เข้าประทัด วายเข้า โอเค แตกเรื่อยๆยังพอทนนะ โอ้โห วายเข้าบางทีได้ถั่ว ฮึบ ไม่โดดแล้วครับเนี่ย ต้องลุ้นให้มันโดดฮะ แล้วก็ไปลุ้นอีกทีว่ามันจะให้อะไรครับ ในโดดนั้น คล้ายๆกันครับ Fortune Ox เลย อ่า ไม่โดดละ ไม่โดดก็ต้องขยับเบ็ดหน่อยฮะ ไปครับ เบ็ดร้อยครับ สิบหมุน ฮึบ มาแล้วครับ โอ้โห บ่นไม่ได้ครับ บ่นไม่ได้ โอ้ เอาละ ซองมาไหม ไม่มานะ ประทัด ประทัดไปเลย อะไรก็ได้ฮะ ขอเต็มหน้ากระดานก็ยังดีครับ โอ้โห ตัวนี้ ถือว่าโอเค ไม่น่าเกลียดนะครับ เข้าถุงทอง สองถุง แล้วก็ซอง ซองอ่างเปานะ โอ้โห แล้วก็มีวายสี่ตัว โอเคครับ ไม่น่าเกลียดครับ สองพันกว่าบาทครับ โดดนี้ โดดอีกทีไหม โอ้โห นึกว่าจะโดดรัวเหมือน เหมือนเมื่อวานซะแล้วครับ โอ้โห ไปครับ ไปต่อ สี่ร้อยโอเค โดดไหม โดดแล้ว โอ้โห โดดบ่อยนะ พูดถึงโดดบ่อยวันนี้ แต่โดดมันต้องคุณภาพหน่อยครับ ไม่ใช่โดดแล้วเข้ามาอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย เบ็ดร้อยด้วยนะ ขอถุงทองก็ยังดี เอ้า ไม่มา ประทัดก็ยังดี ขอเต็มหน้ากระดานไว้ก่อนครับ โอ้โห ถั่ว โอ้โห เข้าทั้งที่เข้าถั่วกับประทัด แล้วไม่เต็มด้วยครับ เซ็งเลยฮะ โอ้ ไม่โดด โอ้โห โดดทั้งทีครับ ได้ไปเจ็ดร้อยครับ เบ็ดร้อยด้วย เสียดายนะ เปี้ยง โดดไหม โดดอีกแล้ว เอ้ย โดดบ่อยจังวะวันนี้ เออ แต่โดดทั้งทีขอคุณภาพสักสักทีนึง ทุนไว้ลุยต่อหน่อย ไปครับ ถุงทองต้องมาแล้วแหละ ไม่มา ส้มเหรอ ส้มไม่เอา ประทัด โอ้โห ได้ประทัด หนึ่งสองสาม รวมวายเป็นห้าตัวครับ โอ้โห หกร้อยครับ แย่กว่าไอ้ดอกสองอีกครับ ดอกสามอีกครับ เฮ้ย ไปครับ โดดอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โห โดดบ่อยจริง แต่โดดแบบ โดดแบบถูกๆอะครับ ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะ ฮึบ ถั่วเลย ถั่วไม่เอาสิ โอเค ถุงทอง ขอเถอะ ประทัด โอ้โห ได้ประทัดอีกแล้ว เก้าร้อยครับ ประทัดห้าตัวครับ วายสอง โอ้โดดบ่อย แต่โดดแบบไม่มีคุณภาพเลยครับ นี่ดีกว่าครับ โอ้โห เข้าภาษาจีนครับ ตัวแพงสุดครับ แล้วก็วาย นี่ครับ ไม่ต้องโดดก็สองพันเลยครับ ตัวนี้ตัวแพงครับ โดดอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ย กี่หมุนครับเนี่ย สามสิบหมุนเหรอ โดดรัวๆเลย ส้มไม่เอานะ สวย ถุงทอง ฮึบ โอเคครับ ดอกนี้ ค่อยคุยกันได้หน่อยครับ โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย สามพันครับ โอ้โห ถุงทองเต็มหน้ากระดานครับ โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยครับ มาแล้วฮะ กำไรเริ่ม เริ่มมาครับ เริ่มเห็นกำไรครับ เอาละ เอาไงดี <laughs> เห็นมีกำไรหน่อยไม่ได้ครับ ผมจัด ผมชอบขยับเบ็ดนะ มีกำไรหน่อย ไปครับ เบ็ดสองร้อยครับ ฮึบ อุ้ย โอ้โห ภาษาจีนเข้าเบ็ดสองร้อย เท่าไหร่ครับเนี่ย สี่พัน โอเคครับ โอ้โห เออ ไม่ได้เล่นนานแล้วมัน มันแตกง่ายเหมือนกันนะไอเกมนี้ ผิดกับที่ผมเคยเล่นเลยนะ แม่งแตกโคตรยากผมบอกเลย โอ้โห bet สองร้อยเอาเรื่องครับ มันกำลังดีกำลังดี ต่อเนื่องครับ หน้ากำลังสวย ฮึบ โอ้โห เงียบกิ๊บครับสิบหมุน ฮึบ ไปต่อครับ อย่า อย่าห่างหายไปนานครับ อย่าเงียบนานครับ โอ้โห มาทีมาส้มนะ โอ้โห ยี่สิบหมุน แตกไปทีเดียว ต้องต่อเนื่องหน่อยครับ หรือไม่ก็ต้องโดดไปเลยครับ อยากโดดสักทีหนึ่งนะ bet สองร้อยนะ โอ้โห มาอีกแล้วภาษาจีน สวยครับ big win ครับ สี่พันครับ โอ้โห เราก็ยังมีกำไรไปลุยต่อครับ bet สองร้อยครับ ใครรับชมรับฟังนี่เห็นว่าผมเล่น bet สองร้อยแล้วไปเล่นบ้างนะครับ ไม่เอานะฮะ ดูทุนด้วยนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ครับ ไม่โดดครับ โอ้โห เห็นผมเล่น bet สองร้อยแล้วมันเข้าดีนะ แต่มันต้องดูทุนด้วยครับ ไม่ใช่ว่ามีทุนน้อยไปเล่น bet สองร้อยมันจะหมดเอานะฮะ ต้องคำนวณดีๆนะครับ อย่างผมทุนหนาหน่อยผมเล่นได้นะ อาจจะไปเริ่มสักยี่สิบห้าสิบก็ได้ครับ ทุนน้อยๆไม่เป็นไร โอเค ไปต่อครับ bet สองร้อย ฮึบ โอ้โห เข้าอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้เข้าโคตรบ่อย โคตร work big win ครับ สี่พัน กูดเลยครับ โอ้โห ไปครับ ฮึบ โอ้โห เข้าส้ม วายมาหลายตัวแล้วนะ ไปครับ ขออีกสักสิบหมุน ไม่โดดอีก โอ้โห ผมอยากโดดไอ bet สองร้อยนะ อยากรู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับ ไปต่อครับ ไม่โดดอีกแล้วครับ โอ้โห เอาจริงเหรอครับเนี่ย มันจะไม่โดดจริงๆเหรอ เอ่อ สามสิบหมุน โดดแน่ โอ้มา มา มาเกลือเลยครับ หลังๆ โดด ไม่โดดอีก โอ้โห เอาละ กำไรเราเริ่มถดถอยแล้ว วายเข้า โอ้โห เข้าแต่ตัวถูกนะ โอ้โห ดอกนี้โอเคสวยครับ ซองอ่างเปาครับ สอง สี่ ห้า ซองครับ โอ้โห แจ่มเลยครับ big win ครับ แซงคิววิลลิมัสครับ หกพัน ครับ โอ้โห เห็นบ่นว่ากำไรเริ่มถดถอยครับ มันก็ใส่เข้ามาอีกครับ โอ้โห เอามาอีก สี่พัน ครับ โอ้โห ได้ต่อเนื่องเลยนะ หกพัน กับ สี่พัน โอ้โห สวยจัด โดด โดดอีกที่ดิ โอ้ ไม่โดด โอ้โห สวยเลยครับ มาครับ โอ้โห มาละ เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นห้า กำไรหมื่นหนึ่ง ไปครับ กำไรหมื่นก็ต้องขอโดดหน่อย ไม่เป็นไร ไปต่อครับ ฮึบ ถุงทอง โอเค พันสอง อ๋อ เป็นถุงเหรียญนะ โอ้เบสสองร้อยไม่โดดจริงๆเหรอเนี่ย ไม่โดดจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห ได้ครับ ฮึบ ผมดูแล้วมันน่าจะ น่าจะไม่โดดให้เราแล้วแหละ ไอเบสสองร้อย แต่มันเข้าดีอยู่ครับ เข้าตัวแพงอยู่ โอเคเลย เอ่อ ขยับเบ็ดด้วย สองร้อยห้าสิบเลยแล้วกันครับ ไปครับ สิบหมุน ฮึบ อุ้ย ส้ม โอเค ฮึบ ถุงเงินครับ โอ้ ถุงเหรียญนะ ห้า โดดไม่โดด โอ้โห เสียดาย แต่ก็ยังได้ครับ สองแถวบนล่างครับ โอ้โห สี่พัน ทั้งซองแล้วก็ถุงเงินครับ สวยเลยครับ ไปต่อครับ ฮึบ ฮึบ ขอโดด ขอโดด โอ้โห หน้าสวยๆเยอะแยะ วายเข้า เข้าถั่วทั้งนั้น เอ้ย ไปครับ สามสิบหมุนครับ ฮึบ ขอแบบแจ่มๆสักหนึ่งดอก ฮึบ ถุงเงินครับ ฮึบ โอ้โห ไอภาษาจีนนี่มันสวยๆหลายรอบแล้วนะ ฮึบ โอ้โห ดอกนี้เต็มๆครับ โอ้โห วายเข้าด้วยครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห หมื่นหนึ่งไปเลยครับ ทีเดียวครับ ทีเดียวหมื่นครับ โอ้โห วายเข้าสี่ตัวนะ แล้วไปได้ไอตัวภาษาจีนพอดีครับ เดี๋ยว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  มาคุยกันก่อนครับ โอ้โห วายเข้าสี่ตัวได้ตัวแพงพอดีครับ ตอนแรกผมหวังว่าจะโดดนะ เอาโดดนะ แต่มันไม่ต้องโดดแล้วครับ มันเข้าตัวแพงขนาดนี้ครับ เข้าไปอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวแพงตัวนี้ก็ได้ครับ กำไรตอนนี้ประมาณ เอ่อ เท่าตัวแล้วนะ มาหมื่นห้าไปสามหมื่นก็คือกำไรหมื่นห้าครับ โอ้โห เล่นอย่างมีสติครับ ฝากติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องแยกย้ายแล้วครับ Thank you very much ครับผม